รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีค่ะพี่ผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่จะเป็นเนื้อผ้าลื่นๆเย็นๆใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเย็นค่ะพี่งานนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แต่งขอบสปอร์ตแบบนี้นะแขนใหญ่ใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบแล้วแล้วก็แต่งขอบสปอร์ตแขนไม่รัดแขนสวยมากๆค่ะแล้วก็ชายเป็นแบบนี้นะผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะคะพี่เก๋ๆแบบนี้ส่วนด้านหลังนะคะพี่พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่เนื้อผ้าเบาเนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายผ้าตัวนี้ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะพิมพ์ลายอย่างดีเลยตัวนี้อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งสี่เก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญพี่อย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะพื้นจะเป็นสีฟ้านะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะตรงนี้ขอเรียกสีฟ้านะให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้านะคะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะตัวนี้ค่ะพี่พื้นจะเป็นสีดำนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะเอาไปแค่หนึ่งสี่เก้านะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะตัวนี้พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะพี่ลายเป็นแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อผ้าสปันเนื้อผ้าลื่นเย็นใส่สบายผ้าไม่มีซับในค่ะพี่และเนื้อผ้าไม่ยืดด้วยตัวนี้นะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆตัวนี้เอาไปแค่หนึ่งสี่เก้านะคะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีชมพูนะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่ และสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้ค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะงานสวยมากๆนะคะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีค่ะพี่ผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่จะเป็นเนื้อผ้าลื่นๆเย็นๆใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเย็นค่ะพี่งานนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แต่งขอบสปอร์ตแบบนี้นะแขนใหญ่ใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบแล้วแล้วก็แต่งขอบสปอร์ตแขนไม่รัดแขนสวยมากๆค่ะแล้วก็ชายเป็นแบบนี้นะผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะคะพี่เก๋ๆแบบนี้ส่วนด้านหลังนะคะพี่พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่เนื้อผ้าเบาเนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายผ้าตัวนี้ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะ พิมพ์ลายอย่างดีเลย ตัวนี้อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้ให้พี่แค่ หนึ่งสี่เก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ หนึ่งสี่เก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญพี่อย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ พื้นจะเป็นสีฟ้านะคะ พี่แล้วลายเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้านะ ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้านะคะ พี่ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ตัวนี้ค่ะ พี่พื้นจะเป็นสีดำนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ เอาไปแค่หนึ่งสี่เก้านะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ลายเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าสปันเนื้อผ้าลื่นเย็นใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่และเนื้อผ้าไม่ยืดด้วย ตัวนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆ ตัวนี้เอาไปแค่หนึ่งสี่เก้านะคะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พี่ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีชมพูนะ ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะ งานสวยมากๆนะคะพี่